ก่อนจะไปรับชมนะครับ ผมขออนุญาตอธิบายอะไรนิดนึงนะครับ เพราะว่าการสื่อสารของผมกับน้องๆที่มาเล่นด้วยในไฮไลท์ของ live stream เนี่ยก็คือผมไม่ได้เปิดไมค์คุยกับน้องๆนะครับ ผมคุยผ่าน live stream นะครับ ซึ่งน้องๆเขาทราบว่าเวลาที่ผม stream แบบผมจะไม่สามารถเปิดไมค์คุยกับพวกน้องๆเขาได้เพราะว่า stream มันจะหมุนนะครับ น้องๆเขาก็เลยแก้ปัญหาโดยการดู stream ผมไปด้วย แล้วก็รอตอบผมผ่าน stream นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่น่ารักมากๆนะครับ การสื่อสารของผมกับน้องๆอาจจะมีการ delay นิดนึงนะครับ แต่ผมอาจจะตัดให้มันกระชับขึ้นนะครับ ไปรับชมกันเลยครับผม เราโดดร่มเกมสุดท้ายกันไหมเราไปโดดร่มเกมสุดท้ายกันดีกว่าวะโดดร่มกันดีกว่า จะได้นานๆหน่อย นี่
ยังไม่ได้ดูเลยอ่ะผมแค่เข้าไปพิมพ์แค่นี้ผมยังไม่ได้ดู
<laughs> นั้นต้องไปดูด้วยนะน้อง แต่พี่ยังไม่ได้อัพเลยอ่ะ เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวอัพคลิปพรุ่งนี้นะฮะ รอบนี้ต้องแบกพี่ให้ได้อันดับหนึ่งแล้วนะ เอาจริง
สู้อย่างมีสไตล์
สู้อย่างมีสไตล์ ตายอย่างมีสตู้ ผมได้เป็นคนโดดอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวจะไม่ทำให้ผิดหวังน้องๆรอบนี้ เดี๋ยวเราจะไปโดดตรงที่ ไปโดดตรงไหนอ่ะ
ผมหาหานี่อยู่ครับตอนนี้ผมหาช่องพี่อยู่ผมหาช่องพี่ไม่เจอ
ได้เหรอน้อง หาไม่เจอน้องต้องพิมพ์ว่าต่ออะไรน้องเจอเลย T O R A I I เจอเลย เออพี่ยังไม่รู้จักชื่อน้องเลยน้องชื่ออะไรอ่ะ เรียกเรียกตามชื่อเกมนะ เรียกตามชื่อในเกมนะ ตอนเนี้ย เราจะไม่ลงหลังคาเพราะว่าตกลงมาโคตรเจ็บ แล้วมาลงตรงไม่มีปืนด้วยนะ ถ้าเกิดมีคนลงด้วยคือตุยเย่วัตานาเบะเอโกะของจริง
โอเว่นนะครับชื่อโอเว่นชื่อโอเว่นครับชื่อชื่อโอเว่น
น้องโอเว่นเฮ้ย มีคนอยู่กับพี่ พี่ไม่มีปืน น้องโอเว่นยิงมันหน่อย พี่มีปืนว่ะ พี่มีตุตี พี่มีตุตี เออ ขอบคุณมากน้อง อ้าว ตายเลยนี่หว่า เฮ้ย ตกกระตากไปทำไมวะ เฮ้ยน้อง ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ ผมเป็นตัวแบ็คยิงยัง เฮ้ย น่าจะดาวไปแล้วเรียบร้อยหรือเปล่า ผมเป็นภาระจัดๆ <laughs> ล้มไม่พัก น้องๆบอกพี่ พี่ล้มอีกแล้วเหรอ
ไม่เป็นไรพี่เป็นภาระก็ถามเดี๋ยวผมแบกเอง
<laughs> พี่จะดีใจก่อนหรือพี่จะหดหู่ตัวเองก่อนดีวะ ขอบคุณมากนะน้อง พี่ซึ้งใจมากๆ <laughs> ถ้าไม่ใช่สตรีมเมอร์นายโดนเด็กด่าไปแล้ว <laughs> อันนี้อาจจะจริงก็ได้นะ อารมณ์แบบเฮ้ยมึงด่าอีกแล้วเหรอ อาจจะใช่อาจจะใช่คุณเชฟ อาจจะเป็นไปได้ ผมโดนด่ามาหลายรอบแล้วนะ
ถ้าพี่ไม่ได้เป็นสตรีมเมอร์ผมก็ไม่ด่าพี่หรอกเพราะผมอยากเป็นสตรีม
ใช่น้องจริงๆ การเล่นเกมเราไม่สมควรที่จะไปด่าคนอื่นนะ คือเราเล่นเกมเพื่อความสนุกนะน้องๆ อันนี้เดี๋ยวพี่บอกไว้ก่อนนะ เพราะว่าเราเล่นเขาเรียกว่าเราเล่นเพื่อความสนุกฮะ แล้วเราอย่าไปซีเรียสกับเกมมากนะครับ เล่นแบบเอาสนุกนะ น้องๆทุกคนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเล่นเกมไปแล้วเราหัวร้อนจากที่เราเล่นเกมสนุกสนุกอยู่มันจะกลายเป็นไม่สนุกทันทีฮะ
ฝาก stream
<laughs> คุยผ่าน stream ไง คือน้องก็ต้องคุยกับพี่ คนที่คุยกับน้องอยู่ตอนนี้คือคนมาจากอนาคตน่ะ คนอยู่อีกไทม์ไลน์หนึ่งน่ะ ต่ออะไรจากอีกไทม์ไลน์หนึ่ง พี่คุยกับน้องในอดีตแต่น้องคุยกับพี่ในอนาคตอ่ะ เวลาเราเป็นส่วนกันไง เราอยู่คนละ multiverse เอ้ย นั่ง เออ ซ้อนท้าย แล้วจะลงยิงคนทันไหมเนี่ย ใครมาตัดหญ้าแบบนี้วะ เฮ้ยของอย่างเยอะโอ้โหอิ่มจัด
จริงเหรอพี่เรื่องจริงเหรอ
เรื่องจริงน้องคุยกับพี่อยู่ตอนนี้คือคนมาจากอดีตนะน้องพี่งงพี่ก็งงเหมือนกันว่ะ
พูดพี่ก็พูดเวอร์เกินพูดเวอร์เกินพี่ก็พูดเวอร์เกิน
<laughs> มันไม่เกินจริงหรอกน้องมันเรื่องจริง สามสิบคนนะยังไม่ลดเลยอ่ะคืออะไรวะเนี่ยน้องไก่บีมน้องไก่บีมมีตีนมีตีน ไหน มาไม่ทัน อ้าว มาไม่ทัน <laughs> แต่ละคนนี่แบบเก่งจริงตรงไอวอลตรงไอวอลตรงไอวอล ไอวอลไอวอลทิศสี่ทิศทิศแปดนาฬิกาแปดนาฬิกาไอวอลแปดนาฬิกาสองคนสองคนสองคนอยู่ในบ้านคนหนึ่งอยู่ข้างนอกคนหนึ่งสามคนแล้วสามคนแล้วแปดนาฬิกาแปดนาฬิกายิงมันยิงมันแปดนาฬิกาไม่รู้ทิศไหนพูดเอาไว้ก่อนเท่คนจากอนาคตหรือเรียกสั้นๆว่าคนบ้าครับ <laughs> ไม่เกินจริงคุณเชฟอันนี้ไม่เกินจริงน่าจะว่าจริง ถึงจะบ้าแต่ว่าไม่โง
มีมีคนอยู่ตรง
่
มีคนอยู่ในบ้านตรง เอ็น อี มีคนอยู่
อยู่ในบ้านโอเคครับ
มีคนเดินออกมาตรง เอ็น อี เอ้ยสามสิบห้านาฬิกามีคนเดินออกมาตรงสามสิบห้านาฬิกา
ได้น้อง โอเคครับใส่ห้านาฬิกาเอาว่ะน้องนี่รู้จริงกว่าพี่อีกแล้วเนี่ย มีคนอยู่เนี่ยอยู่อยู่กับอยู่กับผมตัวแบ็คผมตัวแบ็คใส่ห้านาฬิกาของจริง สวยเออสามสิบห้านาฬิกายี่สิบหกชั่วโมงสามสิบแปดนาทีสวย เอ้ยไอวอไอวอ คนมายิงมาจากสี่สิบแปดนาฬิกา นู่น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  เก็บของไม่หมดเก็บของไม่หมดไป let's go ไปแล้วไปแล้วมันวิ่งไปที่หกสิบแปดนาฬิกา วิ่งไปหกสิบแปดนาฬิกาแล้วยิงมันยิงมัน เอ้ยเอ้ยตั้งไอวอเออเฮ้ย จากไหนวะอ๋อจากตรงนู้นมันยิงมาจากเก้าสิบนาฬิกาเฮ้ย โอ้ยผมจะตายผมจะตายแล้ว น้องๆดาวอีกแล้ว <laughs> น้องบอกอีกแล้วละพี่ น้องยิงมันมันอยู่ตรงเก้าสิบนาฬิกานั่นแหละน้องสวย พี่กับตุยอาริกาโตกาเซมาส
พี่พี่เอาเอาสองสามขีดไหมพี่พี่เบอร์หนึ่งเอาสองสามขีดไหมมาหาผม
พี่ ไม่น้องใช้เลยพี่ใช้ลูกซองไม่เป็นน้อง
เสียเวลา เอาสองสามขีดไหมพี่
พี่ใช้ซองไม่เป็นนะดิ
แต่พี่ต้องไปหาซองไม่มีขีดไหมผมนะผมมีแผ่นอัปเกรดอยู่สามอัน
ไม่พี่
เดี๋ยวผมเอาแผ่นอัปเกรดมาให้นะพี่
ได้เลยน้องแต่พี่
ไปซื้อแป๊บ
แต่พี่ใช้ไม่เป็นนะดิ <laughs> พี่มีลูกซองเลยอะ สวย
ไม่เอา พี่พี่โดนแย่งเหรอถ้าพี่เก็บพี่โดนแย่งพี่เก็บ
พี่เก็บพี่เก็บมาแล้วพี่เก็บมาแล้ว
ถ้าพี่โดนแย่งผมจะได้ซื้อให้ใหม่
พี่เก็บมาแล้วน้อง น้องไก่บีมอย่าพาพี่ไปตายนะขอร้องล่ะ มีคนมีคนมีคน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  มันยิงยังไงอะ โดนชน <laughs> What the What ไอ้มีคนมีคน มีคนเนี่ย มีคนจริงมีคนจริงนอกวงมีคน <laughs> อะไรอยู่นะ เฮ้ยอย่างปั่น มันขับรถชนอย่างนี้เลยเหรอ เดือดเกินนะดิ เอาอ่ะขับรถ gameplay ว่ะทุกคน ขับรถ simulator ไอ้หมอนี่มันต้องโดนโดนแน่ๆแกไม่รอดแน่ เฮ้ยออกนอกวงไปแล้ว ไม่นะ ออกนอกวงแล้วน้องๆ เอ้าแล้วน้อง ผมมันตัว back down ไปแล้วครับ ผมมันตัว back down ไปแล้วฮะ
พี่พี่
ช่วยอยู่ช่วยอยู่เอ้า
เกมนะพี่ขับรถทำเกมเลยพี่ขับรถ
<laughs> พี่ขอโทษน้องพี่ไม่ได้ตั้งใจจะขับรถนะ เจ็บเจ็บเจ็บดาวดาวดาว มันชุบมันชุบตัวเองมันชุบตัวเอง สวยเดี๋ยวพี่ไปชุบน้องเดี๋ยวพี่ไปชุบน้องขึ้นมา เหลือสามสามสองครับ ตรงไหนวะ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ไกลไกลไกลโดนหัวโดนหัวไปนัดนึง
เกมเนี้ยผมถ้าถ้าเล่นจบเกมเนี้ยผมคิดว่าผมจะไปดูผมก็ปิด stream พี่แล้วผมก็แบบ ช่องพี่อ่ะเออ
<laughs> น้องพี่ขอโทษจริงๆ เฮ้ย มันปาระเบิดละลายไอ้วอ เฮ้ย เอ้ยสวย ฟันเออ เออ เออ วู้ฮู
เราได้ที่หนึ่งพี่
้ เย
พี่แบก้ เออ
ในที่สุดเล่น Free Fire มาอาทิตย์หนึ่งเพิ่งได้แชมป์โอ้โห
โคตรตึงทำไมเกม ทำไมเกมนี้พี่ตึงจังอ่ะ
โอ้โหพี่มันของจริงไงน้อง comeback ของจริง
บทหนึ่งบทในนั้นมีคู่รักคือฉันและเธอ
<laughs> อยู่ดีๆก็มาเป็นนักร้องเฉย